What? What? <laughs> Okay, came through in the clutch, stomping like I'm up in Louboutins. Boys, they wanna pay me like I'm canvas to do see me on. I hate by the water, but whatever, I'm pouring.
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษมาแล้วนักต่อนัก และความกล้าก็สามารถฆ่าความกลัว ส่งผลให้เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง สามารถเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งความฝัน นักกีฬาจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชมรมกีฬาเอ็กซ์ตรีมของอำเภอหาดใหญ่ บอกเล่าจุดเริ่มต้นชีวิตผาดโผนบนอานจักรยานของเขา
ก็ในความคิดก็คิดเลยว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ เป็นกีฬาที่ไม่เหมาะสำหรับคนขี้กลัวอย่างผมเอามากๆนะ เป็นกีฬาที่มันเออมันก็เท่ก็จริงแหละ แต่ ก็ไม่คุ้มไม่ว่าในการที่เอาตัวเองไปเจ็บนะฮะ แต่ว่า ในความคิดกลัวแบบนั้นมันก็มี ส่วนหนึ่งอยู่เล็กๆว่า เออถ้าวันหนึ่งเราทำได้เนี่ย มีคลิปเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่ง มันน่าจะเป็นอะไรที่มันมากๆในวันนั้นนะนะ
ในสายตาของคนทั่วไปกีฬาเอ็กซ์ตรีมเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยง แต่นักกีฬาหน้าใหม่ในวงการกีฬาหวาดเสียวบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตหากคุณมีสเต็ปและสติแค่นี้ก็ปลอดภัยไปกว่าครึ่ง
แต่การเจ็บตัวความเสี่ยงเหล่านี้เป็นไปตาม ผมคิดว่ามันเป็นไปตาม ทักษะนะฮะ เป็นไปตาม step แล้วก็สติ ถ้าคนขี่มี step มีทักษะในการเล่นนั่นก็ safe ไปหนึ่งเรื่อง ถ้าคุณถ้าคนขี่มีสตินั่นก็ safe ไปอีก แล้วเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ safety มากมายนะฮะ มีทั้งหมวกกันน็อก สนับเข่าศอก มันก็ทำให้การกีฬาดูไม่ อันตรายจนเกินไป มันอยู่ที่คนขี่มากกว่าฮะว่าเขาจะเลือก save ตัวเองยังไง
เส้นทางแห่งความสำเร็จต้องมีรางวัลการันตีทุกครั้งหรือทุกความภูมิใจต้องมีคำเยินยอจากคนอื่นหรือเปล่า โอมาไม่สนใจรางวัลที่คนอื่นตีค่า แต่ทว่ารางวัลของเขาคือความภูมิใจ
ไม่เคยได้เลยฮะ แต่ที่ผมได้เนี่ยมันมีมันมีค่ามากกว่ารางวัลฮะ ผมได้ได้เริ่มในสิ่งที่เคยกลัว ได้เริ่มในสิ่งที่เคยคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ชนะคนอื่นเนี่ยผมยังไม่เคยชนะเลย แต่ชนะตัวเองเนี่ยผมชนะแล้ว
ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของเด็กผู้ชายคนนี้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จแต่คือจุดเริ่มต้น
คนที่ อยากจะเล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ หรือว่ากีฬา Extreme ก็ตาม คุณควรจะมี หนึ่งในสามข้อนี้ฮะ หนึ่งคือพรสวรรค์ แต่ถ้าตัวคุณเองไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ ไม่เป็นไรฮะ ข้อสองคือพรแสวง แต่ถ้าพรแสวงของคุณ โดนเบรกด้วยปัจจัยต่างๆในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรืออะไรก็ตามนะฮะ คุณควรจะมีข้อสุดท้ายคือใจรักครับ ถ้าใจของคุณรักคุณก็สามารถก้าว ข้ามผ่าน ความกลัวเหล่านั้นได้และทำมันได้ดี ด้วยดีด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่า คุณรักในสิ่งที่คุณทำแค่นั้นเองฮะ
หากวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มต้นทำตามความฝัน อย่าโทษโชคชะตา อย่าโทษใครๆ ขอให้โทษใจคุณที่ยังกลัว แล้วคุณล่ะคะจะรออะไรมาเริ่มต้นความสำเร็จด้วยการก้าวข้ามความกลัวตั้งแต่วันนี้ ภัคมลหนุนอนันต์ โมโนทเวนตี้ไนน์ รายงาน